ต้องขอกราบสวัสดีเพื่อนๆชาว biker ทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับผม Nick Rider เช่นเคยนะฮะวันนี้นะครับผมก็จะพามาชมรถ ER6n นะครับรถ rare item นะครับกับนายช่างหัวทองเหมือนเดิมนะฮะ นี่นะครับ ER6n ปี 2010 13 14 ขึ้นนะครับเพราะว่าตัวนี้จะเป็นโช้คสีเขียวนะตัวนี้นะครับนี่นะครับ ถามว่าปี 2024 นะครับ ER6n นะครับปี 2024 ER6n นะครับ ยังน่าเล่นอยู่ไหมผมส่วนตัวผมนะครับ ER6n ยังน่าใช้อยู่นะครับ เพราะว่าเป็นรถที่ค่อนข้างที่จะดูแล้วมันไม่ค่อยจะน่าเบื่อนะครับเป็นรถที่ดูไม่เบื่อนะครับ ER6n นะฮะ ถามว่าออปชันที่ให้มาถือว่าใช้ได้ไหมก็ถือว่าใช้ได้เดี๋ยวผมจะขอไล่รายละเอียดให้ฟังนะครับคันนี้เป็น ER6n นะครับคันนี้เจ้าของรถก็จะได้เก็บรายละเอียดมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่ะ มาไล่รายละเอียดนะครับ ER6n คันนี้มีอะไรบ้างนะฮะ สำหรับปี 2024 รถที่มีเขาเรียกว่าเป็นดิสแบบคู่นะครับ เป็นดิสคู่มาพร้อมกับระบบเบรก ABS หน้าหลังนะ ตัวนี้มี ABS นะครับ ER6n นะครับ แล้วก็จะเป็นปั๊มเบรกของโทติโกนะครับ ปั๊มเบรกโทติโกนะครับ แล้วก็จะเป็นแบบ เบรกนะครับ เป็นระบบเบรกแบบยังเป็นแบบ Combine Brake System นะครับ คือเป็นการกระจายแรงเบรกนะครับ ตัวนี้นะฮะ ER6n เป็นเครื่องยนต์ 2 สูบเรียงนะครับ 2 สูบเรียงนะ ผมจำ จำนวนกระบอกปริมาตรกระบอกสูบจริงไม่ได้นะ เพื่อนๆคนไหนที่รู้ก็คอมเมนต์กันไว้ได้นะครับ ก็จะเป็นเครื่องยนต์ 2 สูบเรียงนะครับบล็อกนี้นะครับบล็อกที่เป็น ที่นิยมนะครับของ เพื่อนๆชาว biker ในยุคนั้นนะครับ ER6n นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวที่ระบายความร้อนด้วยน้ำนะครับ จะมีปั๊มน้ำอยู่ตรงนี้นะ เวลาสวิตอะไรค่อนข้างที่จะง่ายนะครับ ตัวนี้นะครับ มีความโดดเด่นนะครับ ER6n นะครับ ในปี 2014 ที่ว่าดูไม่เบื่อก็จะเป็นพวกเกี่ยวกับสวิงอาร์มที่ วางมีลักษณะแบบนี้นะครับ มีการเป็นข้อเหล็กกลมนะครับ วางแบบนี้นะครับ แล้วก็วางโช้คแนวเฉียงนะครับ นิดนึงนะครับผม ตัวนี้นะฮะ ตัวนี้น่าจะลูกค้าน่าจะไป เปลี่ยนโช้คหลังมานะครับ เพราะว่าน่าจะเป็นตัวที่มีปรับได้นะเห็นไหมนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะฮะจะเป็นชุดเกียร์โยงนะครับ เกียร์โยงข้อ Akrapovic นะครับผมเหมือนเดิมนะฮะติดสติกเกอร์ตัวนี้ด้วยค่อนข้างที่จะเท่นะนี่นะครับ นี่นะครับวงล้อ อีกอย่างหนึ่งนะครับที่ผมว่า ER6n มันไม่สิ้นเปลืองเท่าไหร่ นอกจากเครื่องยนต์ที่มันเป็น2สูบแล้ว แล้วก็ให้ความประหยัดแล้วนะครับ ก็จะเป็น นี่นะครับ วงล้อหลังนะครับ ซึ่งรัดด้วยยางขนาด 160 นะครับ คือปกติยางที่ เป็นยางขนาดใหญ่เบอร์ 180 มันก็จะอีกราคานึงสำหรับเพื่อนๆชาว biker นะครับ ที่ ต้องการที่จะหารถบิ๊กไบค์เริ่มต้นนะครับ ก็จะแนะนำตัวที่เวลา service มันก็จะประหยัดค่ายางลงก็จะเป็นตัว ER6n นะครับ หรือว่า CBR 500 นะฮะตัวนี้นะครับ อ่ะโอเคนะฮะ นี่นะครับที่ ข้างหลังก็จะเป็นไฟ LED นะเพื่อนๆเนี่ยท้ายมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ นี่ นะครับ แล้วก็นี้นะครับ นี่ นี่นะครับ มีความลงตัวของมันอยู่แล้วนะครับ ER6n เนี่ยแต่พูดถึงเรื่องน้ำหนักนะครับรถ ER6n เนี่ยผมว่ามันค่อนข้างที่จะมีน้ำหนักเยอะนิดนึงนะครับผม มาดูกันนะครับ หน้าจอเรือนไมล์นะครับ ในปี 2024 ถามว่ามันเก่าไปไหม ผมว่ามันก็จะ พอได้นะ มันก็จะเป็นหน้าจออนาล็อกผสมกับดิจิตอลนะครับ มีมาตรวัดต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นมาตรวัดความเร็วรอบนะครับ บอกไฟสถานะต่างๆนะครับของเครื่องยนต์นะครับ แล้วก็จะเป็น นี่น้ำมันก็น่าจะใกล้หมดแล้วนะครับผม วันนี้นะครับ นี่นะครับ ค่อนข้างที่จะเท่นะชิลออปติมัสด้วยนะครับ นี่นะ เจ้าของรถเขาได้จัดทรงมานะครับ ตัวนี้ ไฟสีเพื่อนๆอาจจะเห็นไหมในกล้องผมอาจจะว่าจะเห็นไม่ชัด เพราะว่ามันจะเป็นคล้ายๆกับสีเหลือบ สีคล้ายๆกับใบตองอ่อนนะเพื่อนๆเห็นไหม นี่นะครับค่อนข้างจะเท่นะ ส่วนตัวผมนะครับสำหรับ ER6n ในปี 2024 เป็นรถที่น่าเล่นไหมยังน่าเล่นอยู่นะครับ เทคโนโลยีที่รถให้มาก็ค่อนข้างที่จะ สุดอยู่นะครับ มี ABS หน้าหลังดิสโก้นะครับ เป็นหน้าจอดิจิตอลผสมอนาล็อก เสียงเครื่องยนต์ 2 สูบที่ดุดันไม่เหมือนใครนะฮะ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับสำหรับเพื่อนๆน้องๆ คนไหนที่ต้องการรถบิ๊กไบค์คลาสเริ่มต้นก็ผมแนะนำนะครับ ER6n นะครับเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับ ที่น้องๆเพื่อนๆมองไว้ในโจทย์ก็ได้นะครับ ผมว่าค่า service ค่าอะไรต่างๆ มันค่อนข้างที่จะถูกอะไรหาง่ายด้วยนะครับ ของแบรนด์คาวาซากินะ ส่วนตัวผมให้เลือกระหว่าง Z650 กับ ER6n ผมว่า ER6n มันให้ความหล่อและเป็นเอกลักษณ์กว่านะครับ โอเคนะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ชมคลิปนี้แล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับสำหรับวันนี้ผมนิกไรเดอร์นะครับ แล้วก็ร้าน MT Speed Shop นะครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ